ครับสวัสดีครับเจอผม Sriphoom Channel อีกแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้เรามาดูกันที่เจดีย์พันปีนะครับเจดีย์สมัยธรวดี ตอนต้นนะครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ให้ชมเผินๆก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ ดูให้รอบเลยครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนด้วยว่า เป็นยังไงนะครับบรรยากาศ นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมา นี่ครับ ที่โบสถ์ครับโบสถ์ ที่ประดิษฐานหลวงพ่อเหมราชนะครับ หลวงพ่อเหมราชหรือหลวงพ่อโตนะครับประดิษฐานอยู่ที่วัดธรรมศาลานานแล้วนะครับ ขออนุญาตครับหลวงพ่อ นี่ครับ หลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อเหมราชนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดธรรมศาลามานานนะครับก็ว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ นี่เขา ก็ให้ชมกันคร่าวๆนะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับ สวยงามไหมครับ หลวงพ่อโตนะครับ เราจะเข้าไปดูข้างในว่า นี่ก็เป็นพระพุทธรูปเล็ก เหล่านี้ก็มาจากสมัยอยุธยาตอนปลายกันถ้าเกือบทั้งนั้นเลยนะครับก็มีบางองค์นะครับที่ว่า มาใหม่นะครับ มาใหม่ก็หมายถึงว่า เพิ่งจะ มีคนมาถวายนำมาประดิษฐานนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อโต วัดธรรมศาลา ไหว้ก่อนครับกราบ เป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับสวยงามไหมครับ ตัดต่อไม่เป็นนะครับให้ชมให้จุใจกันเลยนะครับ นี่ไกลที่สุดแล้วนะครับ จะขยาย พระเศียรก็เป็นทรงสมัยเก่านะครับ เป็น รูปแบบพระสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ พบกันแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ จะลากันไปด้วยภาพของหลวงพ่อโตนี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับผมลาไปก่อนครับ Sriphoom Channel เรื่องเล่าของศรีภูมิเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ